หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จนะได้ พักเหนื่อยกันนะครับ พากัน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการตากแดดนะครับ ตั้งแต่ช่วง มัดลวดนะครับ สามคลิปรวดนะครับ แล้วก็มาต่อด้วยเต็นท์อำนวยการสองหลังนะครับ ช่วงนี้ก็ทุกคนก็เหนื่อยนะครับ แต่ก็ได้โอกาสพักช่วงนี้ก่อนที่ปูนจะมานะครับ พักเหนื่อยกันนะครับ
ไปเด้อนั่งอยู่หันละเด้อ
ใครแน่ข้อยบัง
มามา
รถบังไว้
ไว้ มันเอิ้นหาแล้ว
แก๊สเบิร์ดแก๊สเบิร์ดเติมแก๊สอยู่
มันเติมแก๊สกันมา
พิงแดดกันนะครับ
แก๊สมืดแก๊สมืด คำเรียกหา แม่ปะบู
กางเต็นท์อำนวยการเสร็จก็
ขณะนี้เวลา
พากัน เหนื่อยเหนื่อย
สี่โมงสี่สิบนาที
โอ้เวลาก็กระชั้นชิดเข้ามาแล้วนะครับ
เข้มงวดเข้ามา
รถปูนก็ ใกล้มาแล้วนะครับ
คน
รถปูนมาห้าโมง
แดดก็จะเลื่อนเลื่อนตาหน่อยนะพี่น้องนะเพราะว่าพระอาทิตย์จะตกดินทางด้านโน้น หลังจากที่เรามาไปนั่งดูเขา จัดเก้าอี้นะกางเต็นท์จัดเก้าอี้เรียบร้อยแล้วเราก็หันวับมาทันทีฝั่งทางด้านลุงพลนะก็กำลังทำฐานนะคะ เจ้าตัวลายๆก็อยู่ข้างบนนะคะ เอาแล้วตัวนั้นฟาดแล้วนะฟาดแล้วเอ้ยไปถึงนอนคักเถอะบุญ เอ้ยแลบลิ้นอีกพี่น้องเอ้ย เจ้าบุญรอดบุญหลง มีกระดิกหางด้วย เติมน้ำ
หลวงเอ้ย นั่งตากแอร์ด้วยเปิดแอร์ให้หมาด้วย
ตอนนี้นี่ครับ แดดร้อนๆนะครับกางเต็นท์เสร็จนะตอนนี้ทุกคนเริ่มเหนื่อยมาก อย่าว่าแต่ทุกคนเลยผมก็ไม่ไหวเหมือนกันเจอแดดร้อนๆแบบนี้หลายวันนี่ปวดหัวเมื่อคืนกินยาพาราไปสองเม็ด วันเมื่อวานตากแดดพากันมัดลวดมัด เสาพุดดิ้งนะครับแบบปวดหัวแอนกี้นี่แทบสลบนะแบบนอนตั้งแต่กลับเข้าห้องนะสองทุ่มนะ ก็ช่วงนี้เป็นงานที่
โอ้
หนักมากในการตากแดดนะทุกท่านนะฮะ
ยผมขุดดินปรับดินกับลุงคุณน่ะ
แบบ งานตากแดดนี่คือแบบโอ้สุดยอดจริงๆนะร่างกายถ้าทนไม่ไหวนี่ก็ไม่สบายกันนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับนะ
ผมมาสิไปซอยผมไปบ่ทัน
หน้าผากเหลื่อม
ผมก็บอกว่าทาผม
มองมอง
ครับผม
น้ำทาผม
ผ้าก็อยากซักครับวันนี้กลับบ้านค่ำ
ทาไปก่อนเนาะ
กลับบ้านค่ำแน่นอนแล้วก็
ถึงไหนถึงกัน
กลับไปปุ๊บก็ต้องรีบซักผ้าด้วยครับเพราะว่าวันเสาร์มากลับมานี่วันอาทิตย์ผมมีงานเช้าอีกผม ต้องกลับไป น่าจะกลับตอนเย็นวันเสาร์เลยนะครับเพราะว่างาน มีประชุมนะฮะก็ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับยูทูบเบอร์นะประชุมที่หมู่บ้านนะครับ
คนกันหลายๆบ่เป็นไรเนาะ
ก็ มีภารกิจเช้าวันอาทิตย์นะครับก็กลับไปกลับมานะครับ
หัวหมุน
หัวหมุนแต่ว่าจำเป็นครับนะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ
ก็ดีใจไหมเห็น ระหว่างหนูไปสั่งน้ำมาเห็น เห็นพี่เอาคลิปลงแล้วเห็นภาพบรรยากาศที่ว่าร่วมร่วมด้วยช่วยกันในการทำงานอย่างเงี้ย
ไปอยู่บ่มื้ออื่น
อืม
มีความสุขไหม ถ้าถ้าตัดแดดออกนี่คือมีความสุขไหม
ครับผม ครับมีความสุขครับนะโอ้ยทำงานคนเดียวมันไม่สนุกนะครับ
ไปบริษัท
มันเหนื่อยนะครับแต่ถ้ามี
เลยเห็นบอกคาราบ้านแค่
คน มี
หลัง
พี่ๆหลายๆคนช่วยร่วมแรงร่วมใจช่วยกันคนละไม้คนละมือนี่มันมันมีความสุขนะครับในการทำงานนะครับ
ปูนบ่ไปมันบอกเรา นี่ก็บ่อยู่แม่นสิประมุข
นี่ก็คือแบบ มาร่วม มาร่วมสร้างจริงๆเนาะ
ครับ
ตั้งแต่
โอ
รากฐาน
้
ตอนที่ร่วมสร้างที่อยู่ที่กกอกเราก็ร่วมสร้าง ตอนย้ายก็ยังมาร่วมสร้างร่วมย้ายอีกนะคะโอ้โห
อืม
สุดๆฝากเป็นกำลังใจให้กับ ลุงพลแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์ทุกท่านแล้วก็ทุกช่องนะคะพี่ๆ
ครับ
ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะพรุ่งนี้นี่แหละค่ะใกล้เข้ามาแล้วนะคะ นับถอยหลังกัน
อืม ก็อย่าลืมฝากชมคลิปย้อนหลังให้เราด้วยนะครับเราอาจจะลงช้าบ้างเร็วบ้างนะครับเพราะว่าบางทีทำงานไม่มีเวลาที่จะมาตัดต่อภาพนะครับคือเร็วๆแล้วก็ลงเลยนะครับ
หนึ่งต้องเฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่แล้ว
ก็ขอบคุณทุกท่านเด้อนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ
บ่ทันแล้วมันออกมาแล้วมันโหลแต่มันมันรออยู่
การทำงาน ตอนนี้ก็อยากกินน้ำเย็นๆนะฮะ พากันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เนี่ยครับร่มมันมีอยู่แค่นี้นะครับถ้าไม่เอาเต็นท์อำนวยการมาเราก็ มีร่มอยู่นิดเดียวนะครับ
ผมมันหมดแล้ว
นั้นเหรอถามแกก่อนนะว่าแกกินไหมนะ
ลูกใครบ่ให้ยืมเด้อ
ไปอยู่ไปหาก่อน ใส่ก่อน ม้วน power bank สามหมื่นแอมป์อยู่ใส่
โอ้ย เว้ย
เอา เอาเปลี่ยน
ไหนไหนไหน เอามานี่ห้องหมด ไม่คุณจะเลาะมาเหรอ
ไม่ทายกับประกาศทายที่บ้านเขาเลยที่ออกมากลางทางเล็กกว่าสิรุดกันเลยมาทายสองคน อย่ามันเป็นเต็ม
อ่ะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ adisornfamily นุกี้แฟมิลี่นะครับ บ่าวสอนบ้านจำปาดงเหนือด้วยนะครับผมนะ
ของพี่ไม่เดินเลยเนาะ